ในโลกที่ภัยคุกคามมีหลากหลายมิติและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วขีปนาวุธ จึงไม่ใช่เพียงอาวุธโจมตีอีกต่อไปแต่คือเครื่องมือในการป้องปรามสร้างอำนาจต่อรอง และยกระดับศักยภาพของกองทัพโดยรวมล่าสุดประเทศไทยได้เปิดตัวขีปนาวุธหนัก SDF-55 ซึ่งถูกยกให้เป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ยุทโธปกรณ์ไทยด้วยพิสัยยิงที่ไกลหัวรบที่ทรงพลังและเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยเอง ชื่อรหัส ห้าสิบห้า หมายถึงอะไร SDF-55 ย่อมาจาก Strategic Defense Force Model ห้าสิบห้า โดยเลข ห้าสิบห้า สื่อถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด หรือคศสองพันห้าสิบห้า ปีที่ขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกในงานแสดงยุทโธปกรณ์ไทย อาเซียนเทคโนโลยีของ SDF-55 ไม่ได้เป็นเพียงแค่ระดับภูมิภาคเท่านั้นแต่หลายฝ่ายเชื่อว่ามันเทียบชั้นได้กับขีปนาวุธในระดับโลก จุดเด่นทางเทคนิคของ SDF-55 ขีปนาวุธ SDF-55 ได้รับการออกแบบให้เป็นระบบพิสัยไกลที่ติดตั้งบนฐานยิงเคลื่อนที่สามารถยิงได้จากทั้งรถยิง เทลและแท่นยิงประจำที่มีพิสัยทำการไกลถึง สองพันแปดร้อย กิโลเมตร โดยใช้เชื้อเพลิงแข็งสมรรถนะสูงทำให้มีความคล่องตัวและความเร็วในการตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆได้รวดเร็วมาก ระบบนำวิถี ผสานระบบ จี พี เอส อินฟราเรด เรดาร์ดอปเพลอร์และ เอ ไอ นำวิถีทำให้มีความแม่นยำสูงระดับเซฟน้อยกว่า ห้า เมตร หัวรบหลายแบบ รองรับหัวรบชนิดต่างๆ เช่นหัวรบแรงระเบิดสูง ฮี หัวรบเจาะเกราะและหัวรบ อี เอ็ม พี สำหรับโจมตีโครงข่ายไฟฟ้า ระบบต้านการรบกวน ใช้โค้ดเข้ารหัสแบบควอนตัมและมีระบบต้านการแทรกแซงอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ยากต่อการถูกชี้นำเบี่ยงเบน อำนาจการป้องปรามในระดับภูมิภาค หนึ่งในเป้าหมายหลักของการพัฒนา SDF-55 คือเพื่อสร้างความสามารถในการป้องปรามเชิงยุทธศาสตร์หรือ Strategic Deterrence ซึ่งหมายถึงการทำให้ศัตรูไม่กล้าคิดจะโจมตีเพราะรู้ว่าผลตอบโต้จะรุนแรงถึงขั้นทำลายล้างได้ ด้วยพิสัยยิงเกือบ สามพัน กิโลเมตร SDF-55 สามารถเข้าถึงเป้าหมายได้ทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และบางส่วนของเอเชียใต้ รวมถึงเส้นทางทะเลสำคัญเช่นช่องแคบมะละกาและทะเลจีนใต้ถือเป็นหมากสำคัญของไทยในการวางตำแหน่งตนเองในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศ การพัฒนาโดยทีมงานไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในความภูมิใจสูงสุดของ SDF-55 คือการที่มันถูกพัฒนาโดยคนไทยล้วนๆภายใต้ความร่วมมือระหว่างกระทรวงกลาโหม สถาบันวิจัยเทคโนโลยีกลาโหม วทก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า และบริษัทเอกชนด้านเทคโนโลยีขั้นสูงในประเทศ การผลิตขีปนาวุธ SDF-55 ไม่เพียงส่งผลทางทหารแต่ยังทำให้เกิดการพัฒนาองค์ความรู้ด้านวัสดุศาสตร์ วิศวกรรมอากาศยานระบบควบคุมและ เอ ไอ ซึ่งจะนำไปสู่การต่อยอดในอุตสาหกรรมพลเรือนในอนาคต เทียบชั้นขีปนาวุธระดับโลก SDF-55 ถูกนำไปเปรียบเทียบกับขีปนาวุธดังระดับโลกเช่น ดี เอฟ ยี่สิบเอ็ด ดี ของจีนซึ่งมีพิสัยยิง หนึ่งพันห้าร้อย ส สองพัน กิโลเมตร อิสคอนเดอร์ของรัสเซียพิสัย ห้าพัน เจ็ดพัน กิโลเมตร เอ จี เอ็น ไอ วี ของอินเดียที่มีพิสัยถึง ห้าพัน กิโลเมตร ถึงแม้ไทยจะยังไม่ถึงขั้นของ เอ จี เอ็น ไอ วี แต่ เอส ดี ห้าสิบห้า ถือว่าทะลุขีดจำกัดของประเทศในกลุ่มอาเซียนอย่างชัดเจน และถือเป็นอาวุธแห่งการถ่วงดุลที่จะทำให้ประเทศเพื่อนบ้านต้องคิดให้รอบคอบก่อนทำการใด ๆ ที่กระทบต่อไทย ปฏิกิริยาในเวทีระหว่างประเทศ การเปิดตัว SDF-55 ทำให้หลายประเทศในภูมิภาคจับตามองบางประเทศมองเป็นเรื่องปกติของการพัฒนาตนเอง แต่บางประเทศก็แสดงความวิตกเนื่องจากพิสัยการยิงและขีดความสามารถของ SDF-55 ครอบคลุมเมืองสำคัญของพวกเขา อย่างไรก็ตามรัฐบาลไทยได้ออกแถลงการชัดเจนว่า SDF-55 มีจุดประสงค์เพื่อการป้องกันประเทศ และจะไม่ถูกใช้ในเชิงรุกนอกจากในกรณีที่ประเทศไทยถูกคุกคามโดยตรง สรุป SDF-55 คืออนาคตแห่งความมั่นคง ขีปนาวุธหนัก SDF-55 ไม่ใช่แค่อาวุธอีกหนึ่งชิ้นในคลังของกองทัพไทย แต่มันคือสัญลักษณ์ของศักยภาพความมั่นคง และความสามารถในการพึ่งพาตนเองของประเทศด้วยเทคโนโลยีที่ไม่ด้อยไปกว่าชาติใดในภูมิภาคการเปิดตัว SDF-55 จึงเปรียบเสมือนการส่งสัญญาณไปยังโลกว่าประเทศไทยพร้อมจะยืนอยู่ในจุดที่มั่นคงแข็งแกร่งและเท่าเทียม หากคุณสนใจเรื่องราวอาวุธยุทโธปกรณ์การป้องกันประเทศ และเทคโนโลยีทางทหารไทยในอนาคตอย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า หากคุณต้องการเวอร์ชั่นเสียงบรรยาย การแบ่งตอนสำหรับ Shorts หรือให้ปรับให้เหมาะกับ TikTok สามารถแจ้งได้ครับ